สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแม่ส้มนึกอยากกินปลาส้มฟักค่ะหาง่ายมากเลยนะคะปลาส้มฟักลพบุรีน้องเวก็ชอบด้วยค่ะเมนูนี้แล้ววันนี้แม่ส้มก็จะทำไข่เจียวแหนมด้วยค่ะซื้อมาตั้งใจจะกินแบบแหนมแบบดิบๆเหมือนเห็นคนอื่นเขากินกันแต่ว่าเออคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าก็เอามาเจียวใส่ไข่ให้มันเอ่อสุกปลอดภัยไปเลยดีกว่าค่ะแต่ว่าผลของการเจียวนะคะดูสิคะติดกระทะสงสัยจะเป็นแหนมหนังหมูที่มันมีหนังเยอะเกินไปอ่ะพอเวลาโดนไฟแล้วมันก็ละลายอ่ะจ้ะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะกินมันไปอย่างนี้แหละทุกคนมีผักลวกด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นึกอยากกินปลาส้มทอดแล้วก็มีแหนมแหนมหมูตอนแรกซื้อมากินดิบแล้วพอดู ดูหมูแล้วเหมือนเขาใช้หมูแบบ อืม เกรดไม่ค่อยดีอ่ะมีแบบไอ้ติ่งๆดำๆก็เลย กินดิบไม่น่าจะโอเคก็เลยเอามาเจียวไข่ค่ะเพราะว่าจะทิ้งก็เสียดายเนาะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิค่ะนึกอยากกินนี่จ้า มะรุม มะรุม ต้ม ยอดมะรุมของชอบเลยเนี่ย ได้อะไรกินกันคะทุกคน มะรุมกับตำลึง เก็บรวมกันไปเลยค่ะวันนี้อากาศเป็นแบบ ครึ้มๆเนาะ กินแล้วมันระบายดีนะคะ ระบายท้องดี หืม อืม ขออภัยด้วยนะคะ อร่อย น้องอู มากินข้าวด้วยกันค่ะ เก็บผัก มากิน แม่พุ่มจ้ะมากินน้องก้อยมา พริกขี้หนูสวน ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ หาเก็บผัก ริมรั้วกินกันค่ะปลอดภัยดิ ผักบ้านๆ มาลุม กระถิน ไปจริงๆแล้วจ้ะ